หญิงใดเฮ็ดเวียกบ้าน เฮือนซานสมสะอาด หญิงนั้นปราชญ์อ่านอ้าง นางแก้วประเสริฐศรี หญิงใดสูงกำเกี้ยง ท้ายลามมอว่า หญิงนั้นพอสมควร ให้หีบจากล่าวต้านพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่รจนาไว้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ หรือเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อไป ซึ่งผญาบทนี้นะครับ ความหมายก็คือว่า หญิงใดนะครับที่ทำการบ้านการเรือนดี รับผิดชอบตลอด หญิงนั้นก็คือควรจะมาเป็นภรรยา แล้วก็หญิงนั้นก็มีสีผิวคล้ำเกลี้ยงเกลาหรือพูดอย่างหนึ่งว่าสีแทน บั้นท้ายหรืออกบานพอสมควร ก็ควรเอามาเป็นภรรยานะครับ เพราะเธอจะนำความสุขมาให้ ซึ่งให้ดูลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ว่ากันไป ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นอย่างไรก็พินิจพิจารณาไป ซึ่งเป็นผญาให้ดูลักษณะผู้หญิงนะครับ ยังอยู่ที่ผญาลักผญาที่ดูลักษณะของผู้หญิง จะเป็นจริงหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าก็เอาพิจารณาไปครับ ก็ไม่ว่ากัน หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าชอบอย่างไรก็เลือกเอาตามใจไป ส่วนผมก็ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง พอเป็นแนวทาง พอให้เห็นค่านิยมของคนสมัยโบราณโบราณที่ท่านได้รจนาไว้ จะบอกว่าเอาไว้เตือนก็ว่าได้ เอาไว้นำในการปฏิบัติก็ว่าได้ ก็ขึ้นอยู่กับเราเราท่านท่านที่จะพิจารณาไปตามเหตุปัจจัย รู้ไว้ก็ใช่แบกหาม รู้ไว้ก็ดีเพื่ออนาคตก็จะได้ใช้ ก็ฟังกันนิดๆนะครับ พอเป็นแนวทาง ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม